สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่8นะครับ8กรกฎาคม 2568 นะฮานอยปกตินี้ก็จะลงทุกวันทุกวันนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะครับขออภัยด้วยนะเมื่อวานนี้หลุดนะสำหรับฮานอยนะครับจะเปลี่ยนเป็นแนวใหม่นะครับจะลงเป็นฮานอยปกติแบบนี้เป็นแนวเป็นตัวตั้งนะครับส่วนฮานอย พิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ฮานอยอะไรทั้งหลายจะอยู่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะ เข้ามาดูนะครับเลื่อนขึ้นมาดูนะสมมติว่าใครเปิดโทรศัพท์เนี่ยมาดูคลิปฮานอยแล้วอย่างนี้ ก็เลื่อนเข้าไปดูข้างล่างนะครับจะมีฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย นั่นนะครับนี้นะครับ ครับ มาชมกันเลยนะมาชมกันเลยนะครับ มาชมกันเลย นะครับ เดี๋ยวกำลังเสียนี่แหละ สมองมันจะสั่งงานมันจะสับสนมันจะช้าไปประมาณสัก3 นาที3 นาทีไปกลับมาคิดทำอะไรสมองมันจะคิดพร้อมๆกันทำในเวลาเดียวกันหลายๆอย่างนะครับประมาณนี้อาหารในปกตินะมาดูกันนะครับ1 กับ 2นะครับ1 กับ 2นะ1 2ขึ้นกับ7 8 9 0 6นะครับ6 7 8 9 0นะ6ครับ1 6 2 6 2 6 1 7 2 7 1 8 2 8 1 9 2 9 1 0 2 0นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเน้นกันว่าตัวไหน มาเน้นที่7 กับ 8นะครับ7 กับ 8นะ1 7 2 7 7 กับ 8 1 8 2 8นะครับใช่ไหม6 7 8 9 0นะครับตามนี้นะ เน้นที่ตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้นะครับครับตามนี้เลยนะครับ ชวนชอบไปนำไปใช้นะ เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อน ปกตินะครับ ปกติ โอเคครับปกตินะครับจดเลยนะครับสำหรับ ฮานอยอื่นๆจะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับจะลงไปในคอมเมนต์นะครับจะเขียนเป็นตัวเลขเฉยๆนะเลื่อนลงมาดูเอานะครับประมาณนี้นะครับมันทำไม่ทันถ้าเกิดจะทำดูหน่อยประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับเดี๋ยวจะเลื่อนให้นะครับครับโอเคนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอทุกท่านโชคดีโชคดีนะ จะประหยัดพลังงานตัวเองไว้ก่อน มันจะไม่ถึง80ครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ